สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูลูกปลากัดที่มีอายุ 15 วันกันนะครับ ตัวไม่ใหญ่มากนะคะ ปกติบางคน 15 วันจะตัวใหญ่กว่านี้ แต่ว่า พอดีว่าให้อาหารแบบ เป็นพวก สมุนไพรประมาณนี้ครับ ตัวเลยไม่ค่อยโตเท่าไหร่ อันนี้อายุประมาณ 15 วันนะครับ ส่วนอันนี้ อายุได้2 วันอยู่เลย 2 วันนี้พ่อปลาครับ งานลูกปลาเต็มเลย อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะมันตัวเล็กมากครับ อันนี้บ่อนี้จะมีเป็นปลาตัวเมียทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีปลาอย่างอื่นอยู่ด้วย ครับ จบแค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ